เอาลูกมาโรงเรียน ว้ายเกือบสิบ่รอดหนาวคัก ขากลับสิบ่ เข็นลูกมาแล้วล่ะ สินั่งรถบัสเอาบัดเนี่ย บ่ไหวบ่ไหว มือแข็งเบิด แห้งเมียซะแล้วบัดเนี่ยมือแข็งความเย็นซะแล้ว เฮ็ดให้เป็นลมได้เด้อพี่น้องเอ้ย มันหนามืด สมองมันเย็นครับโคตร นี่ ลากลูกมาโรงเรียน เกือบบ่รอดพี่น้องเอ๋ยมันหนาวครับโคตร เดี๋ยวขามาหับลูกนี่สิ นั่งรถบัสเอาดอก ถ้าเหลียวเบิ้งหิมะน่ะงามงาม งามคักงามแน่หิมะก็ได้ แต่ก็ไล่กาเด้อหิมะน่ะ งามปานใดนี่ ความหนาวมันสุดยอดอยู่นี่ พุ่น ในป่าในดงอ่ะ ก็สิลากลูกมาได้สัน ถ้าบ่หนาวลากก็ยังว่าสมบายเด้พี่น้อง ถ้าหนาวมา มือก็แข็งก็เย็น ลากไปนี่หนามืดขึ้นมานี่ปวดสมอง ไปว่าเป็นเด้พี่น้องเอ้ย เบิ่งป่า เบิ่งความสวยงามบ่เด้อ ไทยวิวหิมะตกเมื่อคืนตก แล้วรถเขาก็บ่ได้มาเจดซ้ำเด้อบ่เนี่ย รถบ่มาเจด ย่างยากไปใส่ไปใส่มาใส่ก็ยากเด้อเวลาเดิน คุณ อ่ะ คุณ เวลาหิมะมันตกใส่ต้นสนพี่น้องเอ้ยงามคักงามแน่ความงามของมัน สุดยอดอยู่นี่ คุณ งามไปเบิด แต่ไล่กาดขนาดความเย็นของมัน ทั้งเย็นทั้งหนาว ไป อย่าไปยื้อดน หนาวโพดโพมือนี่ หนาวจนว่า ไปว่าเป็นลากลูกไปว่าเป็นมือแข็งเบิด ขากลับคนละบัดนี้ค่อยที่ขึ้นรถ รถเมล์ รถบัส ความสวย รถเพิ่นไปทำการทำงานกลับบ้านกลับซองให้ก็มีแต่ส่วนมากมาทำงานเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไสก็สามก็เฮ็ดงานเบิดจะเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทยพี่น้อง แต่ฝรั่งนี่เพิ่นเฮ็ดงานเขาใส่หิมะหน้าหิมะก็เฮ็ดใส่หิมะ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง มา ก่อนสิกลับห้องเล่นอันนี้ก่อนบ่านี่พุ่น ลงพุ่น ไป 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 พี่น้องเอ้ยม่วนน้องข่อยบ่มีลูกก็ม่วนได้ ความยาวลงมาอาลาดอาลาดพุ่น อยู่เทิงพุ่น เบิ่งเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่ ข่อยก็เล่นหิมะอยู่เล่นอีกจักรอบก่อนบ่เนี่ยรอบที่สอง เล่นแล้วก็สิย่างกลับบ้าน ไป ม่วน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 ไปน้ำกันพี่น้องม่วนไปน้ำกัน เล่นแล้วก็ ย่างกลับห้องทันตัวบานนี่ พุ่น ขาวผู้โยไปเบิดพี่น้องเอ้ย ยามใดมันสิเช้าให้ มันว่าแม่นอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่หนาวที่สุดดิ เขาบอกมา เบิ่งเป็นแต่เลี้ยวต้นรถว่ะ พุ่น รถอ่ะ แม่นพี่น้องเลย เบิ่งรถดู เบิ่ง เป็นแต่เลี้ยวต้นน้ำข่อยบ่รถ เอาซ้ำนี่เด้อจ้าเด้อคลิปเบิ้งหิมะไป ธรรมชาติของสวีเดนเด้อ เอาซ้ำนี่ละจ้า